ओए अरे बाप रे, ओ साहब जो, अरे तेरी।
¿Qué fue eso? No, no manches.
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ และอยากจะสนับสนุนช่องหลอนก่อนนอน ก็สามารถโดเนทได้ที่ QR Code นี้ได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีคือการสมัครเป็นสมาชิกช่องแบบรายเดือน เพื่อรับชมคลิปพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด เท่านี้ผมและทีมงานก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยให้พวกเรายังสามารถทำคลิปกันต่อไปได้ คุณยังจำปอบอินเดียกันได้หรือไม่ สิ่งลี้ลับที่ครั้งหนึ่งเคยกลายเป็นไวรัลทำให้ผู้คนทั่วอินเทอร์เน็ตขนลุกไปตามๆกัน และหลังจากเงียบหายไปนาน คืนนี้มันกลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง ชายหนุ่มสองคนกำลังนั่งชิลอยู่ริมนา ทุกอย่างดูปกติและสงบดี จนกระทั่งมีเสียงประหลาดดังขึ้นจากด้านหลัง เมื่อหันกลับไปแล้ว สิ่งที่เขาเห็นก็ทำเอาหัวใจแทบช็อก เพราะหลังต้นไม้ ผีปอบอินเดียกำลังยืนซ่อนอยู่ ดวงตาของมันมองตรงมา จ้องเขม็งมาแบบตาไม่กระพริบ ปากของมันพังงาบช้าๆ คล้ายคนที่กำลังหิวโหย ราวกับพร้อมจะกระโจนเข้ามาได้ทุกเมื่อ
ओए अरे बाप रे, अरे बाप रे, ओ साहब जो, अरे तेरी, ओए, अरे भाई रुक, ओए, अरे बाप रे दोस्तों यार, भाई क्या है ये?
ทั้งสองรีบถอยกลูกันมาด้วยความหวาดกลัว แต่เมื่อหันกลับไปมองอีกครั้ง สิ่งนั้นกลับเหมือนกำลังเดินหายเข้าไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงแต่ความสงสัยและบรรยากาศที่ชวนขนหัวลุก สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้ทำให้พวกเขาเชื่อสนิทใจว่าปอบอินเดียได้กลับมาอาละวาดอีกครั้งแล้ว และนี่คือสัญญาณเตือนที่พวกเขาต้องรีบนำไปบอกกับชาวบ้าน กลัวว่าจะมีใครมาเจอแบบทั้งคู่อีก คืนนั้นเวลาประมาณเกือบจะตีสี่ เอริกสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับหมาของเขา เพราะมีเสียงบางอย่างกระแทกเข้ามาที่ตัวบ้านอย่างแรง เสียงดังสนั่นนั้นทำให้เขานอนไม่หลับ และเริ่มสงสัยว่าต้นเสียงประหลาดนี้มันคืออะไรกันแน่ เวลาผ่านไปไม่นาน เสียงปริศนาก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง แต่รอบนี้มันดังออกมาจากตู้เสื้อผ้า ภายในห้องนอนของเอริกนั่นเอง ทันใดนั้น ความรู้สึกหนาวเย็นเยือกก็ไหลผ่านไปทั่วร่าง เขาค่อยๆเอื้อมมือไปเปิดบานประตูช้าๆทีละนิด ด้วยหัวใจที่เต้นแรงเริ่มไม่เป็นจังหวะ
Mosquitero, pero, o sea, a ver si se alcanza a notar.
Ay, ya le pegué al este, disculpen. Se sigue escuchando otra vez. Mira, otra vez. Le están pegando ya. Sí, es el closet. Uy. Sí, le siguen pegando. Y es que sí, o sea, literal me da un chingo de miedo. ¡Ah! ¿Qué pedo? ¡Ah! ¡Ay!
แต่ก่อนที่บานตู้จะถูกเปิดเต็มที่ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ใบหน้าผีสยองโผล่ออกมาจากด้านใน มันเป็นใบหน้าที่มีผมยาวรุงรัง ผิวซีดเผือด และมีดวงตาที่น่ากลัว กำลังจ้องมองกลับมาหาเขา อีริกผวาสะดุ้งสุดตัว และเมื่อเขาตั้งสติได้ และเปิดบานตู้เสื้อผ้าออกจนสุด กลับพบเพียงเสื้อผ้าธรรมดาที่แขวนอยู่ไม่มีสิ่งใดซ่อนอยู่ในนั้นเลย เขาถึงกับตั้งคำถามกับตนเอง ว่าควรที่จะอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไปอีกหรือไม่
¿Qué pedo? ¡Ah! ¡Ay! ¿Qué pedo?
ลูอิสเป็นพนักงานในร้านอาหารแห่งหนึ่ง คืนเกิดเหตุนั้น ขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ตามปกติ ลูอิสก็เริ่มได้ยินเสียงประหลาด ดังแว่วออกมาจากทางหลังร้าน เขาจำเป็นต้องเดินไปดูให้แน่ใจ ว่าจะเป็นลูกค้าหรือเพื่อนมาแกล้ง แล้วร้ายที่สุดก็อาจจะเป็นตัวแรคคูน โดยที่ไม่รู้เลยว่า อีกไม่กี่นาทีต่อมา ทุกอย่างที่บันทึกได้จะเป็นสิ่งที่สยองที่สุดในชีวิตของเขา เมื่อเดินไปถึงจุดหนึ่ง เขาก็สังเกตเห็นผ้าสีดำวางอยู่เบื้องหน้า แต่เพียงเสี้ยววินาทีต่อมา ผ้าผืนนั้นกลับเคลื่อนไหวรุนแรง ราวกับมีมือที่มองไม่เห็น ดึงกระชากสิ่งนั้นไปต่อหน้าต่อตา
Se almacenan muchas cosas. Cosas viejas. Pero la verdad, ahorita yo estoy solito aquí. Pero donde más se escucha es allá arriba y la neta, me están temblando las piernas para subir. No, no mames. Algo se está moviendo allá arriba. No mames, no. No mames, no mames, no mames, no mames, ¿qué fue eso?
แม้จะกลัวจนขนลุก แต่ด้วยหน้าที่เขาก็จำเป็นต้องเดินไปตรวจสอบให้แน่ใจ และเมื่อยิ่งก้าวเข้าไปใกล้ ความหลอนก็ยิ่งทวีคูณมากขึ้น สิ่งของในห้องใกล้ๆเริ่มสั่นเองอย่างผิดธรรมชาติ จนเมื่อเขาเพ่งมองเข้าไปในความมืด สิ่งที่เห็นก็ทำให้หัวใจแทบจะหยุดเต้น เพราะในมุมห้องนั้นมีหัวสีดำคล้ายกับร่างของคนกำลังยืนแอบอยู่เงียบๆ และทันทีที่ลูอิสหันไปสบตา สิ่งนั้นก็หายวับไปในเงามืด ราวกับว่าไม่เคยมีอยู่จริง ถึงตอนนี้เขาก็เริ่มมั่นใจแล้ว ว่าสิ่งที่พบเจอนั้นไม่ใช่คนแน่ๆ
No mames. No mames. ¿Qué fue eso? No, no manches.
เดนนิสบุกเข้าไปในบ้านร้างกลางป่า ที่เล่าขานกันว่ามีวิญญาณร้ายซ่อนตัวอยู่ ตามขนบของการล่าผีในแบบของเขา เดนิสมักจะเริ่มต้นด้วยการพยายามสื่อสารกับวิญญาณ ที่เชื่อกันว่ายังคงสิงอยู่ที่นี่ พร้อมกันนั้น เขาก็ยังตั้งกล้องบันทึกภาพไว้ตามจุดต่างๆ เผื่อว่าจะจับสิ่งผิดปกติเอาไว้ได้ และไม่นานกล้องก็สามารถที่จะบันทึกสิ่งแปลกประหลาดได้จริงๆ ตู้ในห้องหนึ่งเริ่มโยกเองอย่างรุนแรง ทั้งๆที่ไม่มีใครไปอยู่ใกล้เลย แต่เหตุการณ์นี้กลับเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของความหลอนเท่านั้น เพราะต่อมาที่เขากำลังไล่ตรวจสอบต่อไป จู่ๆกล่องโทรศัพท์ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าก็เปิดออกมาเอง พร้อมกับเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้น ทั้งที่มันไม่ได้เสียบปลั๊กเอาไว้ และอาจจะพังไปนานแล้วด้วยซ้ำ ความสยองไม่ได้จบเพียงเท่านั้น เพราะกล้องได้จับภาพช่วงที่มีพลังงานสีดำปริศนาโผล่ขึ้นมาที่ด้านหลังของเดนนิสและผลักเขาอย่างแรงจนล้มลงไปกองกับพื้นก่อนที่พลังงานสีดำนั้นจะหายวับไปในพริบตา แต่สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือเก้าอี้ที่ตั้งอยู่มุมห้องเริ่มสั่นเอนแรงชัดเจนว่าบางสิ่งภายในบ้านกำลังแสดงออกว่าไม่ต้อนรับผู้บุกรุก ซึ่งถ้าหากเขาไม่อยากจะเจ็บตัวไปมากกว่านี้ก็คงต้องยอมรับและหนีออกมาโดยเร็ว คืนนี้ชายหนุ่มผู้เคราะห์ร้ายต้องเจอกับเหตุการณ์สั่นประสาทเพราะตั้งแต่วันที่เขากลับมาจากสุสานบ้านหลังนี้ก็ไม่เคยสงบสุขอีกเลย อย่างเช่นในคืนนี้ที่เขาได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากห้องน้ำพอเดินไปดูก็เห็นว่ามีมือปริศนากำลังจับม่านห้องน้ำไว้แน่นก่อนที่มือดังกล่าวจะชักหายกลับไปอย่างน่าใจหาย พอเขารีบเปิดม่านออกมาดูก็ไม่พบใครที่ควรจะอยู่ตรงนั้นเลย
Estaba escuchando ruidos desde el baño y enganché. Si se ve ahí la mano. Quiero ver si lo puedo enganchar bien. Fíjense que no hay nada. Es increíble eso. Quiero ver si le puedo hacer contacto, ¿viste? Y grabo para que vean que no hay nadie acá.
ความเงียบถูกทำลายอีกครั้งเมื่อสายตาของเขามองไปยังห้องนอนพบว่ามีหญิงสาวในชุดขาวนั่งอยู่บนเตียงซึ่งนั่นไม่ใช่เมียหรือแฟนของเขาแน่ๆเพราะเขายังเป็นคนโสดนึกแล้วโกรธกามเทพ ก่อนที่บานประตูในห้องนั้นจะปิดกระแทกลงอย่างแรงความสยองถาถมเข้ามาจนเขาแทบทรุดลงกับพื้นและเมื่อรวบรวมความกล้าได้ก็เปิดประตูออกมาดูอีกครั้ง ซึ่งก็พบว่ามีแต่ความว่างเปล่าแน่นอนว่าเขาจะไม่นอนที่นี่อีกต่อไปแล้วและจะหาแฟนสักคนน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ชายคนนี้ได้รับการติดต่อจากเจ้าของพื้นที่ให้มาช่วยตรวจสอบท่อระบายน้ำเพราะชาวบ้านหลายคนต่างเล่าตรงกันว่ามักจะได้ยินเสียงประหลาดดังออกมาจากข้างในอยู่เสมอ คืนนั้นเขารีบเดินทางไปตรวจสอบด้วยตนเองพยายามแงะฝาท่อออกมาอย่างช้าๆ เมื่อเปิดฝาท่อได้แล้วเขาก็ส่องไฟฉายลงไปในความมืดเบื้องล่างแต่สิ่งที่ได้พบเห็นนั้นกลับเป็นเพียงความว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรอยู่ด้านในเลย กระทั่งไม่กี่วินาทีถัดมาเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็บังเกิดขึ้นเขาถึงกับสะดุ้งสุดตัวเพราะจู่ๆก็มีศีรษะประหลาดโผล่พรวดขึ้นมาจากท่อสิ่งนั้นมีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่กลับเปล่งเสียงกรีดร้องโหยหวนก้องสะท้อนออกมาราวกับสัตว์ร้าย
¿Qué vas a hacer ahí?
เสียงนั้นดังแหลมจนแทบทำให้เขาทนไม่ไหว หัวใจเต้นแรงเริ่มไม่เป็นจังหวะก่อนที่คลิปวิดีโอจะถูกตัดลงทิ้งไว้แต่เพียงปริศนาชวนสยองว่าจะมีสิ่งประหลาดอะไรบ้างอยู่ในท่อคุณผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้างครับ สองหนุ่มได้รับข่าวลือเกี่ยวกับบ้านประหลาดริมทะเลจากเพื่อนที่เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เขาเล่าว่าสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยเหตุการณ์สยองทั้งการฆ่าตัวตายและการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของผู้คน พวกเขาจึงตัดสินใจบุกเข้ามาสืบหาความจริงโดยเป็นบ้านของหญิงสาวคนหนึ่งที่เคยหายตัวไปอย่างลึกลับ และเพียงแค่ก้าวแรกกลิ่นแปลกประหลาดก็ลอยคลุ้งมาต้อนรับชวนให้หัวใจเต้นแรงด้วยความหวาดหวั่น
古い匂いというか、しますね。
はいはいはい。なんかちょっと匂うよね。
うん、匂うね。
匂うよね。あ
やっぱり発見が多少遅れてしまったということもあって。
うん。失礼します。
ああ、すごいね。
うんうん。あ、すごい。ほんとすごい。
まるで男性女性が一緒に暮らしていたかのような、まあ、状況なんだけど、
うん。はいはい。
一人暮らしだったと。まあでもこういうのを見るともうザ男性一人暮らしの感じはすごいですよね。
そうだね。
ระหว่างการสำรวจหนึ่งในสองหนุ่มก็สะดุดตาเข้ากับรูปถ่ายประหลาดที่ตั้งอยู่ในห้อง ตอนแรกเหมือนรูปถ่ายธรรมดาแต่พอเพ่งมองดูใกล้ๆแล้วก็พบว่าใบหน้าของคนในรูปนั้นมันถูกตัดหายไปในบางส่วน ความผิดปกตินี้ทำให้เขาหวั่นไหวซึ่งก็อาจมีความหมายบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ความสงสัยยิ่งเพิ่มมากขึ้นเมื่อพวกเขาพบชิ้นส่วนของรูปที่หายไปถูกแปะอยู่บนกระจกภายในบ้านและภาพนั้นก็คือใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่งที่เพียงแค่มองแล้วก็รู้สึกหนาวเย็นเยือกไปทั้งร่าง
これ白無垢だね。ちょっと待って。めっちゃゾッとしたんだけど。え、何これ？
切り抜いてるってこと？
顔切り抜かれてるやん。うわ、何それ。うわ。これなんだろう。股間？股間に悔いなし。股間？うわ、ちょっと待って、やば。ありえん。ちょっとありえんわ。やば。
และแล้วสิ่งที่กล้องบันทึกได้ก็ทำให้ความจริงนั้นชัดเจนมากขึ้น เพราะภายในมุมมืดของห้องหนึ่งปรากฏร่างหญิงในชุดดำกำลังนั่งเงียบงันอยู่ตรงนั้น ผิวที่ซีดเผือกของเธอส่องทะลุออกมาท่ามกลางความมืดจนกล้องจับภาพได้อย่างชัดเจนทว่าคนที่ถือกล้องกลับไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย จะเป็นไปได้หรือไม่ว่าวิญญาณที่พวกเขาเผชิญหน้าในคืนนั้นก็คือเจ้าของบ้านผู้หายสาบสูญไปนานแล้วนั่นเอง ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ